ครอบครัวครอบครัวหนึ่งเมื่อสามีหัวหน้าครอบครัว ได้ป่วยเป็นโรคมะเร็งระยะที่สี่ จึงทำให้ภรรยาและลูกๆต้องออกไปทำงาน ด้วยการเก็บวัชพืชในร่องผัก มีงานแค่อาทิตย์ละหนึ่งวัน ได้วันละสี่ร้อยบาท ต้องใช้ตลอดหนึ่งอาทิตย์ ส่วนลูกสาวก็พิการเป็นใบ้แต่กำเนิดไปทำงานที่อื่นไม่ได้
อ่าเจริญพรโยมจ้ะโยมอยู่กี่คน
สี่คนจ้ะ
สี่คนใครมั่งนะ
ลูกสาวลูกชาย
อ่า
แล้วก็สามี
สามีนะและสามีเป็นอะไร
เป็นมะเร็งจ้ะ
อ๋อสามีเป็นมะเร็งคนเนี้ยนะ
จ้ะ
อ๋อเป็นเป็นมานานยัง
ปีกว่า
ปีกว่านะอ๋อก็นอนติดเตียงอย่างเงี้ยนะปีกว่าเลยไหมนอนอย่างเงี้ยแล้วโยมทำอาชีพอะไร
จ้ะ ทำผักบุ้ง รับจ้างเอาผักออกจากผักบุ้ง ในในร่องผักบุ้ง
ในส่วนในร่องผักบุ้งที่เขานะแล้วเราก็ไปรับจ้างเอาเอาหญ้าออกนะอ๋อแล้วไปไปทำทุกวันไหมหรือยังไง
จ้ะ ไม่ทุกวันจ้ะ
ไม่ทุกวันยังไงอะเดือนหนึ่งกี่ครั้งสัปดาห์กี่ครั้ง
แบบ สี่ครั้ง
เดือนละสี่ครั้งก็คืออาทิตย์ละครั้ง
จ้ะ
อ๋อเขาจ้างโยมเท่าไหร่
วันละสี่ร้อย
วันละสี่ร้อยวันละสี่ร้อยก็คืออาทิตย์หนึ่งโยมจะทำได้แค่เพียงวันเดียวอีกหกวันทำอะไร
ก็ไม่ได้ทำอะไร
ไม่ทำอะไรเลย
ก็อยู่กันอย่างเงี้ย
อ๋อก็คือดูสามีเนี่ยนะก็คือใช้เงินสี่ร้อยเนี่ยที่ไปทำอ่ะหนึ่งอาทิตย์พูดง่ายๆเลยนะอ๋อแล้วมันแล้วมันพอเหรอ
มันก็พอสู้ๆกันไป
อืมสามีต้องไปหาหมอหาอะไรไหม
ไปจ้ะ
อ๋อก็ต้องเสียค่ารถค่าลาไหม
เสีย
อืมเสียเขาเท่าไหร่เวลาไปหาหมอที
พันห้า
จ้างเขาไปนะที่เราพาไปนะลูกอีกสองคนนะทำอะไร
ก็ไปทำผักบุ้งด้วยกัน
อ๋อไปทำผักบุ้งด้วยกันนะแต่ก็ทำเหมือนกันนะนะ
จ้ะ
วันละวันละสี่ร้อยไม่ไปทำงานอื่นนะ
ไม่ได้ไป
อ่าทำไมไม่ไปทำโรงงานจะได้มีงานทุกวันลูกอ่ะ
เขาไม่ไป
อ่า
มันเรียนไม่ค่อยสูงแค่ปหก
ใคร
ลูกสาว
ลูกชายและลูกสาวอ่ะ
ลูกสาวก็พูดไม่ได้
ลูกสาวพูดไม่ได้ก็คือเป็นใบ้
จ้ะ
และอันนี้เตาทำอาหารนะ
ถ้าแก๊สหมดก็ทำ
อ๋อถ้าเกิดใช้ปิกนิก
จ้ะ
ถ้าเกิดแก๊สหมดก็ใช้เตาเตาถ่านนี่ไม่แล้วไม่ไปเติมเหรอ
จ้ะ ทางบางทีก็ไม่มีบางทีก็มี
อ๋อไม่มีถ้าเกิดไม่มีตังเติมแก๊สก็
ก็ใช้ฟืน
ใช้ฟืนนี่นะสามีเอ่อติดเตียง แล้วให้อาหารยังไง
ทางสายยาง
ให้อาหารสายยางทานอาหารสายยางอาหารเป็นแบบไหน
เป็น พวกผักอะไรปั่นปั่น
อ๋อเอาผักอะไรมา
ต้มแล้วก็มาปั่น
ต้มปั่นปั่นรวมกันแล้วก็ใส่ทางสายยางเข้าไปอ๋อกินวันละสี่ครั้งใช่ไหมแล้ววันที่โยมไปทำงานใช่ไหม
จ้ะ แม่มาเฝ้า
อ๋อมีแม่มาเฝ้าให้มามาทำกรอกอาหารให้หาแค่วันเดียวไม่น่าไม่น่าจะพอนะแล้วก็อายุเท่าไหร่นะ
ห้าสิบสอง
อ๋อนั้นแสดงว่าก็ไม่ได้เบี้ย
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เบี้ยผู้สูงอายุนะ แล้วได้ ไอ้บัตรประชารัฐไหม
ได้
อ๋อได้บัตรเออได้บัตรประชารัฐเนี่ยเอาไปซื้อของใช่ไหมที่เขาป่วยติดเตียงเนี่ยเป็นโรคอะไร
มะเร็ง
อ๋อมะเร็งนะมะเร็ง ระยะไหนรู้ปะ
หมอบอกขั้นสี่
อ๋อขั้นสี่แล้วด้วย อ่ะเอาของมา
อ่ามาข้าวหอมมะลิ
อ่า
อ่า
ข้าวสารหอมมะลินะโยมนะ
หอมมะลิมะลิ
อ่าข้าวสารหอมมะลินะโยมนะอ่าน้ำดื่ม อ่าโยมดันไปดันไปนู้นดัน
น้ำดื่ม
อ่าซ้อนสองไว้ อ่าน้ำดื่ม
ไข่ไก่หกสิบฟอง
อ่า อันนี้ไข่ไก่นะอ่าสองแผงอ่ามา
บะหมี่มาม่า
อ่ะมาม่านะ
อ่านม
อ่านม
นมกล่องนมกล่อง
นมอ่าคนป่วยทานได้ปะเนี่ย
ได้
ได้นะอ่ะ
ใส่ยาง
นมนมหนึ่งลังนะ
น้ำมันพืช
อ่ะน้ำมันพืชอ่า
ล้างจานผงซักฟอก
อันนี้เป็นน้ำยาซักผ้า
อ่า
ผงซักฟอกนะ
ผงซักฟอก
อ่า
ครับแล้วต้องนั่งเอาเอาตุ๊ฝั่งนู้นเอา
อันนี้ล้างจานผงซักฟอก
อ่าไม่เป็นไร
หัวฝั่งนู้น
อ่า
อันนี้แป้งสบู่ยาสีฟัน
อ่าแป้ง
แป้งยาสีฟัน
แป้งสบู่ยาสีฟันนะ คนป่วยใช้แพมเพิร์สไหม
ใช้จ้ะ
อ่ะแพมเพิร์สใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวแพมเพิร์สมาอ่ะแพมเพิร์สมา
แพมเพิร์ส
อ่าแพมเพิร์สนะอ่านี่
แพมเพิร์ส
แพมเพิร์สนะเอาไว้ใช้
แพมเพิร์ส
อ่าเอาแพมเพิร์สไว้สามห่อนะ แล้วก็เมื่อกี้โยมบอกว่าคนป่วย ทานอาหารปั่นใช่ไหมต้องใช้อาหารปั่นใช่ไหมอ่าเดี๋ยวอาตมามีอาหารปั่นมาด้วยนะนี่เป็นนมปั่นนะนมผงนะเอาเอาเอาไปปั่นได้อ่า
จ้ะ
สวยนี่
อ่าอันนี้อันนี้เป็นเอนชัวนะ
จ้ะ
นี่ อันละสามร้อยห้าสิบ เนี่ยนะเอนชัวนะ อ่าต่อไปก็เป็นนี่ฟักทองนะ
ฟักทองวะเนี่ยไม่ไม่ยกยาไม่ยก
เอาฟักทองสิบโล
ไม่ยก
ก็ประมาณนี้สิบโลนะ
ไม่ยก
จ้ะ
อ่าผักมาผัก
ผักปลอดสารพิษ
อ่าผัก
ปลอดสารพิษ
อ่าผักเอาไว้ปั่นนะอ่า ผัก อ่าผัก อ่าแล้วก็อันนี้มาแผ่นรองมาแผ่นรองมา
แผ่นรอง
อ่าแผ่นรองนะ อ่าแผ่นรอง
แผ่นรอง
อ่า เยอะไหมโยม
เยอะจ้ะ
นี่นะเอาให้โยมนะ
จ้ะ
จะได้บรรเทาความทุกข์ไปนะ
จ้ะ
ดีใจไหม
ดีใจจ้ะ
ดีใจนะอ่าเดี๋ยวให้ตังค์ไว้ใช้นะ
จ้ะ
สองพัน เดี๋ยวตังค์ไว้ใช้สองพันนะยายนะอ่ะแบมือ บาท อ่ะก็ต้องดูแลกันไปนะ
จ้ะ
เอออันนี้โยมก็ต้องเป็นหัวหน้าครอบครัวแล้ว สามีทำไม่ได้นะ โอเคตมาไปก่อนนะ
จ้ะ
ท่านใด ที่ได้รับชมแล้วได้ช่วยกดติดตามช่อง หรือกดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำงานของทีมงานปันน้ำใจ และมีส่วนในการช่วยเหลือผู้ยากไร้ ผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียงต่อไป